เป็นไรมา เป็นไร
แม่ก่อน
<laughs> เอาอธิษฐานกันนะ
แม่เป็นไงบ้างบอกท่าน แม่
เอาขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะ
เจ็บหลังเหมือนกระดูกมันขัดกันแล้วขามันไม่มีแรง
พี่เป็นไร เอาหันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา
ไม่มีแรง
ยืดขาไปเลยจะอัดพลังให้แล้ว
มันชอบเป็น
คุณพี่เป็นไร
ชอบเป็นโรค
เอาหันหลังหันหลังหันหลังเอาสลับตัวกันด้วยสลับตัวกัน สลับที่กันโอเคพอแล้วโอเคนะเดี๋ยวผมอัดพลังให้เอาเท้าขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
ค่ะ
อัดพลังให้แล้วพี่ผู้หญิงปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน
สบายลงสลับ
โอเค
บ่าแล้วก็
พญานาคแดงผีเต้โหง งูเห่าด้วย ปอบด้วยแล้วก็กระสือด้วยนะเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเขามาขอบุญเลยเนี่ย ล่มดำอย่างเดียวเลย
แม่ใช่ไหมคะ
ทั้งคู่เลยสัก300นะพี่นะ ไปถวายพระวัดไหนก็ได้นะใกล้บ้านเรานะ แล้วก็ขอแก้บนด้วยนะเขียนไว้ เอ้าคุณแม่ โล่งแล้วไม่มีอะไรแล้วนี่เดินดูสิ
ตึงอย่างเดียว
ยังไง
ดีขึ้น
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแม่
70% ได้
เป็นจำนวนเอาไปรับเมนูผีเลยไปทำบุญนะ นั่นแหละรับแต่ที่แหละ เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละ งูเห่าดำด้วยนะ ครับแม่ งูเห่าดำด้วยนะ
ไม่
เปิดเนาะ อ้าวพี่ลองเดินดูโล่งไหม อ้าวมีอะไรแล้ว ยังไงโล่งไหม
ที่มันบ้านหมุนมันเกิดจาก
งูเห่า
นี้ใช่ไหม
งูเห่าดำนี่แหละผมจดให้แล้ววิญญาณงูเห่าดำไม่มีอะไรแล้วพี่ตอนนี้โล่งไหม
ก็ 70%
ไปทำบุญให้เขาดีกว่า
ช่วงเนี้ย
มาเดี๋ยวขอให้หน่อยนะ
เขาเรียกว่าสลักเพชรตกมาค่ะ
ได้ อ้าวพี่ลองเดินดูไหม จ้ะ0 ถึง 100โล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
90
เท่าไหร่นะ
90%
นะโชคดีนะ90ไปเยอะแล้วนะ
ปกติจะนั่ง
โชคดีนะ